สวัสดีค่ะทุกคนเย่คลิปนี้ขวัญก็เป็นสิวอีกแล้วนะคะ <laughs> ก็ขออนุญาตมาแบบหน้าสดก็รวบผมเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้ขวัญเป็นสิวเยอะมากเนื่องจากแพ้ counter brand แบรนด์หนึ่งนะคะ ซึ่ง แพ้เยอะมาก เป็นสิวอักเสบเป็นสิวผดแล้วคันด้วยนะคะ คือแพ้กระจุยเลย คือตอนนี้คือดีขึ้นประมาณแบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ ก็อันนี้ก็จะเห็นว่าแบบมีสิวยังเหลืออยู่เม็ดสองเม็ดแต่ก็เออไม่เป็นไรทำใจได้แล้วนะคะ ก็ที่ขวัญก็เลยจะมาแชร์ว่าขวัญใช้อะไรบ้างแล้วมัน work ในช่วงนี้นะคะ คืออย่างขวัญเนี่ยก็จะเปลี่ยนสกินแคร์ไปเรื่อยๆแบบเออลองดูว่าแบบ อันนี้ดีไหมนี่ไหมก็ลองดูแล้วก็รู้สึกว่ามาจบที่เซตนี้ที่ว่ารู้สึกว่ามัน work กับสิวที่เกิดจากอาการแพ้แล้วก็ สิวที่เกิดจากการสกปรกก็ใช้ได้นะคะ ก็เดี๋ยวเราก็จะไปดูกันเลยว่าขวัญใช้อะไรบ้างนะคะ ขั้นตอนมีประมาณแบบ สามสี่ ขั้นตอนง่ายๆนะคะ แต่ว่าใช้เวลานิดนึงประมาณประมาณหนึ่งเดือนนะคะ เดี๋ยวเราทุกคนไปดูกันเลย
ก็หลังจากกลับมาบ้านนะคะ ขวัญก็จะใช้ตัวนี้เลยนะคะ ล้างหน้าให้สะอาดก่อนนะ มาสก์ตัวนี้นะคะ เป็นมาสก์จาก Origins นะคะ ที่ช่วยทำให้สิวผดลดลงเยอะมากๆ แล้วก็พวกสิวอักเสบก็คือช่วยได้ มันจะเป็นเนื้อโคลนสีขาวนะคะ ทิ้งไว้ ห้าถึงสิบ นาทีก็พอ แล้วก็ล้างออก หรือถ้าเป็นสิวอักเสบก็คือแต้มทิ้งไว้ทั้งคืนนะ work มากๆ อันนี้ขวัญชอบมาก สำหรับเจลล้างหน้านะคะ ขวัญจะใช้ตัวที่ปลอดภัยที่สุดเลยนะคะ Simple นะคะ อันนี้หาซื้อง่ายตามวัตสันราคาไม่แพง สองร้อย กว่าบาท ดีมาก ล้างสะอาด ตัวต่อมานะคะ เป็นเซรั่มนะคะ จาก Reverse นะคะ ตัวนี้เป็นเซรั่มที่ผลิตที่เกาหลีเลยนะคะ ช่วยในเรื่องของรอยแดงนะคะ สิว สิวผด สิวอักเสบได้หมดเลย เนื้อเจลเหลวมาก แล้วมันไม่กวนสิวทุกคน มันช่วยลดการอักเสบได้ ลดรอยแดงนะคะ เนื้อเป็นเจลใสๆ ทำให้รู้สึกว่าแบบ เฮ้ย มันเย็นสบาย แล้วมันเหลวเหมือนน้ำเปล่าเลย แล้วแห้งไวนะคะ ไม่มีแอลกอฮอล์ ไม่มีสี ไม่มีน้ำหอมนะ คือดีมาก แล้วก็แบบใช้แล้วรู้สึกผิวชุ่มชื้น มันไม่กวนสิวเลยนะ แล้วมันคือแบบ มันดี มันไม่แสบหน้า มันโอเคมาก มันทำให้ผิวชุ่มชื้น แล้วก็ยังรักษาสิวได้ด้วย ขวัญก็เลยแบบชอบมากจริงๆ ขวดนี้ได้มาประมาณ สามสี่ เดือนที่แล้วนะคะ เพิ่งได้แกะออกมาใช้แล้วมันก็ เออ มันดีนะ มันเหมาะสำหรับคนเป็นสิวเยอะๆอะ เออ ชอบ สำหรับสองตัวนี้นะ ขวัญบอกเลยว่าขวัญขาดไม่ได้ชีวิตนี้นะคะ เทอเมอิกับผงวิเศษนะคะ ผงวิเศษเนี่ย ขวัญจะใช้ตอนที่ขวัญแบบบีบสิวแล้ว แล้วก็ต้องการให้สิวมันแห้ง แล้วก็ช่วยฆ่าเชื้อโรคนะคะ ดีมาก แล้วสำหรับโทเมอินะคะ ขาดไม่ได้จริงๆ ขวัญทาทั้งหน้าทุกคนเชื่อป่ะ คือมันแบบไม่ทำให้ผิวแห้งไง มันไม่ทำให้แบบ ระคายเคืองเลย แล้วมันช่วยลดการอักเสบ ลดแบบสิวได้ดีมาก ขวัญก็ทาทาทั่วคางเลยนะคะ ที่ขวัญเป็นสิวนะ ตัวสุดท้ายนะคะ มีติดบ้านไว้เหมือนกันสำหรับถ้าบีบสิวแล้วไม่แน่ใจมันหมดหรือยังอะไรอย่างเงี้ยขวัญก็จะแปะไอตัวนี้เข้าลงไปเลยเป็น nexcare นะคะ ก็ดีมากมันดูดหนองอะไรพวกนี้ได้แบบได้ดีมากจริงๆทำให้สิวแห้งไว
ก็จบกันไปเรียบร้อยนะคะสำหรับเซตสกินแคร์ที่ขวัญใช้รักษาสิวนะ ก็ไม่ว่าจะเป็นโฟมล้างหน้ามาส์กหน้าเซรั่มบำรุงผิวคือทั้งหมดเนี่ยเหมาะมากๆกับคนที่เป็นสิวง่ายแล้วก็แพ้ง่ายนะคะ อย่างโฟมล้างหน้าเอ้ยไม่ใช่เจลล้างหน้าเนี่ยก็คือหาซื้อได้ง่ายด้วยที่วัตสันก็มีสองร้อยกว่าบาทแล้วล้างสะอาดด้วยหน้าไม่แห้งตึงมันเป็นเจลเจลนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็น Revaxe นะคะ เป็น anti acne reduce redness นะคะ ซึ่งเออมันโอเคเลยมันช่วยลดรอยแดงตอนสิวที่มันอักเสบเยอะๆได้ค่อนข้างดีนะคะ แล้วก็ไม่กวนสิวด้วย เนื่องจากว่ามันก็บางเบาสบายผิวเหมือนเป็นน้ำๆที่ขวัญทายทุกคนดูนะคะ แล้วก็มาสอันนี้จะราคาสูงนิดนึงที่ขวัญบอกไปแต่ใช้ดีมาก ไปตามไปซื้อซานะคะ ส่วนนี้ก็ พวกแต้มสิวอะไรพวกนี้ก็คือขวัญก็ใช้แบบเดิมๆนั่นแหละ แต่ก็คืออาจจะต้องอดทนนิดนึงให้มันหายนะคะ อย่างอันนี้ก็จะเป็น nexcare ที่ขวัญซื้อตุนตลอดอะไรแบบนี้ คือมันก็ต้องใช้แบบอะไรเดิมๆ แต่ว่า เราก็ต้องแบบใช้เวลานิดนึง แล้วก็ให้ร่างกายมันให้ผิวหน้ามันฮิวฮิวหน้าตัวเองขึ้นมานะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ ก็หวังว่าจะช่วยใครได้บ้างเนอะอย่างน้อยแบบคนสองคนก็ยังดีที่ไปทำตามนะคะ ก็วันนี้ขวัญก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ